สวัสดีค่ะ พบกับช่องทิพย์ปี้ Channel มื้อนี้ทิพย์สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินของแซ่บจ้าพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ อันนี้บ่แม่นบักพริกเด้อจ้านี่แหมคือจั่งบักพริกแม่นบ่คะ มื้อนี้ทิพย์สิมาเสนอเมนู ปลาสามรสจ้าพ่อแม่พี่น้อง สิเป็นอีหยังนะคะ มาส้มกันเลยจ้าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งไกลๆเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาจ้ามาเบิ่งนำกันจ้า นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องปลาสามรส แซ่บๆเลยจ้าเครื่องแน่นหนาเลยจ้าอันนี้เอาปลาทูเฮ็ดนะคะ นี่เลยจ้าเป็นตาแซ่บบ่จ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่ เอาไปปลาทูเฮ็ดนะคะนี่เลยจ้า พร้อมกับข้าวสวยร้อนๆเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้าข้าวสวยร้อนๆเลยจ้า มาจ้ามากินนำกันเด้อค่ะ หลังจากเฮาชมเสร็จแล้วนะคะนี่จ้าทิพย์ก็สิลงมือกินให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะคะ เนื้อนี่แบบเป็นตาแซ่บเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องเนื้อปลาทูนี่ค่ะ นี่เลยจ้า เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้า น้ำหยดปอกๆเลยค่ะนี่ น้ำราดจ้ะ มาจ้ะมากินนำกันนะคะพ่อแม่พี่น้อง รีบตักออกมาก่อนเนาะ เฮ็ดไว้หลายๆนี่บ่แม่นอิหยังนะคะเอาไว้กินหลายมื้อ <laughs> เอาไว้กินหลายมื้อจ้ะเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะเราต้องเรื่องการกิน นี่จ้ะมากินนำกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆจ้า นี่ค่ะ กับพริกน้ำจ้ะพ่อแม่พี่น้องน้ำจิ้มจ้ะ ใส่กับข้าวร้อนๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยจ้ะ ข้าวสวยร้อนๆนะจ้า ราดน้ำจิ้มลงไปค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะเอาน้ำใส่ลงไปน้ำค่ะ บ่ถนัดจ้ะ แซ่บจนเลียปากเลยค่ะพ่อพี่น้อง ไผนำบ่มีแนวกินกะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆค่ะแซ่บหลาย กับน้ำ หยอดลงไปเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่จ้า แบบว่าเนื้อปลาทูนี่กรอบๆเลยค่ะพอเพิ่นเอาไปทอดนะคะ เอาไปทอดเอาแล้วบัดทีนี้ก็เฮ็ดน้ำเชื่อมเนาะน้ำเชื่อมแยก เนื้อปลาทูก็สิกรอบจักหน่อยค่ะ แซ่บค่ะพ่อแม่พี่น้องใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทิพย์แม่ด้วยค่ะจะได้เป็นกำลังใจ ให้ทิพย์ได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอีกนะคะทิพย์ขอตัวไปกินก่อนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยจ้าอย่าลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะไปกันจ้าบ๊ายบาย